สวัสดีครับ พบกับ amulet prince อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีพระ <coughs> สมเด็จพระญาณสังวรนะครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ ฉลองพระชนมายุ ครบ 8 รอบนะครับ 3 ตุลาคม 2552 นะครับ พระเนื้อผงนะครับ ทรงนั่งหน้าโบสถ์นะครับ ทรงประทับหน้าโบสถ์นะครับ หลังยสสตัวใหญ่แล้วก็มีผสมจีวรของ <coughs> สมเด็จพระสังฆราชท่านด้วยนะครับนี่นะครับ มีจีวรนะครับ นะครับจีวรนะครับ ผสมมวลสารสำคัญหลายๆอย่างรวมทั้งเส้นเกศาของพระองค์ท่านด้วยนะครับ พระสมบูรณ์นะครับ เลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะครับเลี่ยมกันน้ำขึ้นคอได้เลยนะครับ จัดสร้าง 84,000 เหรียญนะครับ 4,000 องค์นะครับครับผม ลูกค้าท่านใด สนใจนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ พูดคุยราคากันได้นะครับ ฝากกดติดตามช่องใน Lazada ใน YouTube ด้วยนะครับ ใน Facebook ด้วยนะครับ ภาพนิ่งเรามีนะครับใน <coughs> Lazada ใน Facebook นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดติดตามช่อง YouTube กดติดตามช่อง Lazada นะครับ โอกาสหน้าคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ <coughs> เฮงๆรวยๆนะครับ ปลอดภัยจากโควิดนะครับ บารมี <coughs> สมเด็จพระสังฆราชคุ้มครองนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ สาธุ สาธุ สาธุ